สวัสดีครับ มาเด้อครับผมกินข้าวเด้อพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เว้าขึ้นก็ ลิ้นพันกันแล้วบ่หิวแรงเนาะ ลิ้นพันกันแล้ว มีหยังแหน่ยายเมนูแนะนำ
เมนูปลา
เมนูปลาเนาะมื้อนี้เนาะ ทอดปลา ปลาผัด พริกเนาะใส่พริกใส่หอมแดง หอมหัวใหญ่บ่ โอ้นี่
มะเขือเผา
เขือเผา <laughs> เมนูปลา มาเด้อครับเด้อพี่น้อง ทั้ง ฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยครับ มากินข้าวนำกัน
เอาแต่ทอดส้มปลาข่อยไปใส่หายไปไหน
ครับเมนูปลาเด้อครับ
ฮะ ทอดแอบทอดส้มปลาเขาไปใส่
มีส้มปลานำบ่
มันใส่เลย
บ่เห็นเด้จะเอาไว้ไส
ฮะ
ส้มปลาจะไว้ไสล่ะ ส้มปลาทอดเฮ็ดมื้อนั้นเนาะแม่นบ่
อืมมาทอดนี่ดิ กินได้ดิ
กินปลาราดพริกกันเด้อ ปลาผัดพริกบ่แม่นราดพริกเนาะ
ทอดปลาส้ม นี่เรียกว่าเขือเผา เข้ากันเลย อืม ทอดปลาส้ม
เขือเผา แซ่บเนี่ยเขือเผาเนี่ย
ส้มนะแซ่บแซ่บ พอเหยื่อต้องฝากแอปแม่กูได้เด้อ กูไม่เห็นใส่ละ อืมปลาทอด ให้อย่างกินให้พัดมันไปแกะไง
ผัดพริกแกง
ปลาอย่างก่อนปลาจุก
ปลาจุก ไอ้โกกไอ้โกก
คือแกงมาผัด
ใส่เครื่องแกง ใส่เครื่องแกงแล้วก็ ซื้อถั่วฝักยาวมาแทน
ต้องไปซื้อตลาดคนละหัวยายมันเบิดเมื่อบ่จักบัด
ถั่วฝักยาว มันอยู่ ร้านค้าก็มี
โอ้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 บ่กล้าเสี่ยงเด้
<laughs>
อย่านบ่แซ่บ
ซื้อมาเจียวตำเลยนะ
ฮะตำอะไรฮะใส่หยังแหน่
<laughs> ซื้อมาเจียวตำถั่วฝักยาว
อ๋อ
<laughs>
หญิงไปตลาดมื้ออื่นฝากก็ได้หญิงสิลืมบ่หญิงของหญิงก็บ่มีถามมื้อเช้านี้ ลูกแกงว่าสิพัดอ่ะ มันก็ลืม
ไวเนาะ แล้วเดี๋ยวสิสิ้นปีอีกแล้ว
ถ้ามันมาแป๊บเดียวมันมาสิไปโรงเรียนละ
ไวขนาด อืม
สงกรานต์
อืม อันนี้ทอดไข่ลูกชายดอก ทอดไข่ตั้นเหลือ
ท่านมาสงกรานต์
<chuckles>
โอ้เขามาอยู่ในสัก9 เดือนแล้วนะ
อืม
มัน ข้างนอกปีใหม่ได้9
มาทำงาน
เดือนนะมาเมษา
อืม
กุมภา
มาทำงาน
9 เดือนแล้วนะ
มาอยู่ชัยนาทได้ 9 เดือนแล้วครับปกติบ้านเกิดก็อยู่เชียงรายบ่ครับ คนเชียงรายแต่เกิด
แป๊บเดียวละ ทำมาอยู่เป็น15ที่15 เมษา
มาช่วงสงกรานต์พอดี
อันนี้เพิ่นหยุดวันที่20ที่26เพิ่นบอกว่าเพิ่นหยุดวันที่26สงสัยที่25ทำงานวันสุดท้ายแล้วก็เมียนบ้านเนาะ
อืม วันที่
ขอในคำหนึ่ง
วันที่26เดินทาง
เดินไปไหน หืม
อืม
เดินไปไหน
ไปต่างประเทศ ไปต่างประเทศเด้อ
พี่น้อง ซอยเลยเด้อ เขาไปต่างประเทศ สาธุ
<laughs>
เอาเงินดอลมาฝากเด้อ เงินดอลลาร์บอกว่าเงินดอล
กำลังด่าเดียวกันกับดัน หาเงินยูโรก็อีกอย่างหนึ่ง
ไปต่างประเทศนี่นะ เทศบาลนะ
นอกเทศบาล
นอกเทศบาล
กำลังกินข้าวแซ่บมื้อนี้ เพราะว่าท้องเสีย2มื้อแล้ว
เฮ็ดหยังก็เอาถิ้มเบิดพี่น้องเอ้ย เราบ่อยากเฮ็ดหยัง 2-3 มื้อนะ ให้กินอ่ามอยู่ กินเฮ็ดแล้วบ่มีไผกิน เฮ็ดแล้วบ่มีไผกิน
<chuckles>
เมื่อคืนนี้ สมน้ำหน้าตัวเองเนี่ยบ่ได้กินข้าวจักคน
<chuckles>
ไผก็ว่าบ่กิน ไผก็ว่าบ่หิว บ่หิว บ่มีหยังกิน พอสิกินอันกินบ่มี บัดนี้ข้าวก็บูด
<chuckles>
ข้าวหุงท่าใดว่าจะบูดมันเอาหยังใส่ โอ้โฮ สงสัยมันเอาบ่วง ลูกเจ้าเอาบ่วงอันตักแกงให้ไปตัก
อืม อืม
มันตักข้าวมันเอาบ่วงตักแกงไปตัก ก็เลยนอนซะบ่ไปกินข้าวจักคนเลย มะเขือยาวคันเผาแล้วกินกับหยังก็แซ่บเดะ ตำแจ่วนั้นเนาะ ตำแจ่วอันซีฟูดหั้นแหม
อืม
หยอดแซ่บเดะ โอ้ย บักพริกว่าสิตำนี่ มั่วอันนั้น หาบักพริกก็บ่เห็น โอ้ย
เราสิไปเที่ยวเวียงจันทน์
ติ มาดีแท้
เวียงจันทน์ก็แค่ปากซอยเด้อ
เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดเขาเขียนแค่ปากซอยยังบ่เข้าใจความหมายเทื่อ
เอ้า ก็อยู่ใกล้ๆส่ำว่าเปรียบเขาเปรียบเทียบแหม
ไป
พอไปถึงแล้วก็บ่ไกลเดะล่ะเวียงจันทน์พอมาถึงแล้วก็อยู่แค่ปากซอยใกล้ๆ <coughs> มันเป็นคำแค่เปรียบเปรยหรือเว้าเล่นกันน่ะนะ บ่ได้
ยังบ่เข้าใจว่าความอันอยู่แค่ปากซอย
ประชดประชันหรือบ่ได้เว้า บ่ได้ไปประชดประชันหรือไปเว้าให้ผู้ใดเลย ว่า สมมุติว่าเขาไปเที่ยวสมมุติว่า เราอยู่กรุงเทพไปเที่ยวเชียงใหม่เนาะ โอ้เชียงใหม่ก็แค่ปากซอยแป๊บเดียวฮอดแล้ว <chuckles> อันนี้ไปเที่ยวเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอยใกล้ๆ
ใกล้อยู่แล้ว เราอยู่นี่ใกล้อยู่ ใกล้กว่าอยู่เชียงราย ถ้าว่าออกไปตี 5นี่ เที่ยงฮอดบ่หนองคาย
ฮอด สิฮะ เกือบฮอดพู้นล่ะวะ <chuckles> แต่เรา
เที่ยงฮอดบ่
ขับบ่ไวก็ บ่ายพู้นล่ะ ถ้าขับไวจักหน่อยก็ฮอด
พอคันฮอดเที่ยงเราก็ คันฮอดเที่ยงก็ เข้าด่านเลย เบิ่งเส้นทาง คันว่ามันฮอดบ่ายบ่ายก็ต้องพักนอนก่อนเมื่อย
อืม
เมือบ้าน
ถ้าฮอดเที่ยงก็ไปทำเรื่อง ทำบริพาท เขาเลย
มันก็ข้ามได้ เพราะว่ามันด่านมันปิดอันนั้น 4 ทุ่มพู้นเดะ
อืม
แต่ว่าเราไปค่ำเราก็เสียมื้อเดะ
บ่
อืมเสียมื้อเดะ
แม่น
เราไปเช้าเขามื้อนั้นเขาก็ไล่โลดเดะนอนคืนเขาไล่คืนโลดเดะ
อืม
คันเราไปแต่เช้าก็ไล่มานอนคืน มันเสียมื้อ
<chuckles>
เหมือนกับมันไปเช่ารถนั่นแหละไปเข้าด่านนะ
อืม
เขาให้3 วัน 2 คืน เขาจะไปตอน 5 โมงแลงเขาก็ไล่ไปคืนวันหนึ่งนะหายไปแล้ว
อืม
ตอนกลางวันน่ะ
แต่วันหายไปแล้วเราก็ได้แค่คืนเดียวแต่ว่าแต่มาได้2มื้อกับ2คืน
อืม เออคันเราไปแต่เช้าที่เรานอนพัก8 โมงเราไปทำเรื่องเราไปทำเรื่องไว้
อืม
แล้วเรา8 โมงเช้าเราก็ออกเราก็ได้เต็มวันแหมเราไปเที่ยวได้หลาย
อืมๆ
เอ้าบักเขือตอนนี้คือบ่กินน่ะ
<chuckles> ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับผม อืมเออ <chuckles> ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับผม สวัสดีครับ